ไดโนเสาร์เหรอ มนุษย์เราเก่งกว่ามันตั้งเยอะ
โลกอยู่มากว่า สี่พัน ล้านปี ไดโนเสาร์อยู่บนโลกนานกว่า หนึ่งจุดเจ็ด พันล้านปี เทียบกันแล้ว ระยะเวลาที่มนุษย์มีชีวิตอยู่บนโลก ถือว่าไม่สำคัญสักนิด
แต่ว่า ไดโนเสาร์กับวาฬไม่ได้อยู่ในช่วงเวลาเดียวกันนี่ เมื่อกี้ เราเจอโครงกระดูกของวาฬในป่านั่น นี่เรื่องอะไรกันแน่
นี่ ฉันว่าที่นี่ จะอยู่ต่อนานไม่ได้แล้วพวกเรารีบไปเถอะ
ทุกคนฟัง เหมือนมีตัวอะไรเข้าใกล้พวกเราอยู่ วิ่งเร็ว
เฮ้ย
เร็วเข้า
ทุกคนรอผมด้วย
ตามมา เร็วเข้า
ด้วย โอ้ยเอ้ยช่วยด้วยเอ้ยอย่ากินฉันนะฉันจะไม่อยากตาย
เร็วเข้า
รอผมด้วย
วิ่งเร็ว
รอผมด้วย รอด้วย
วิ่งเข้าป่าเลย เร็วเข้า ระวังนะเร็ว
เร็วเข้า
เฮ้ย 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 เออ
เร็วเข้า
ไป
วิ่งเร็ว
หวนหวน
ทุกคนอย่าขยับ
หวนหวน หวนหวน
อย่ากินฉันนะ
เฮ้ย
ไป หวนหวน
ไปเร็ว รีบไป
แล้วคุณล่ะ
ผมจะถ่วงเวลาไว้ให้รีบไป ไป เอ้ย
ไปเถอะเร็ว
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย